สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ กินไก่ทอดพี่น้อง บ่ค่อยหิวข้าวปานใดดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแบบย้านหิวตอนดึกนะจ้ะ ก็เลยทอดไก่ กินได้ส่ำนี่แหละจ้ะ แท้ๆ เล็มๆ เหลือเต็มอยู่คือเก่า <laughs> กินหลายก็ย้านอ้วนนะพี่น้องเนาะ อ้วนลงพุงแล้วซุมื้อนี้ อายุหลายพี่น้อง มันก็เลยแบบการเผาผลาญมันบ่คือสมัยแต่กี้แล้วจ้ะพี่น้อง การเผาผลาญบ่ดีเลยตอนนี้เนาะ <laughs> คุยกับเพื่อนเพิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อนโทรมาแต่ฟลอริดาเนาะจ้ะเนาะ จะเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง สำหรับสาวอายุ 50 ปีเด้อจ้ะเด้อ เตรียมเขียนคอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้ะเด้อว่ามีผู้บ่าวอเมริกาอยากได้ผู้สาวไทยพี่น้อง เพิ่นอยากได้ที่ว่าอายุ 50 ปีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอายุ 65 ปีจ้ะพี่น้อง เพิ่นมองหาสาวไทยตอนนี้ เพิ่นถามเพื่อนข้อยเนาะ เพื่อนข้อยก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาไสให้นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาไสให้คือกัน เพราะว่าทุกคนที่ข้อยรู้นะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าจะมีครอบครัวแล้วนะจ้ะพี่น้อง แล้วอายุต่ำกว่า 50 นี่ผ่านเด้อจ้ะ ผ่าน เอาสำหรับคนอายุ 50 จ้ะ พ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นอายุ 65 ปีจ้ะพี่น้อง 65 ปีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเคยแต่งงานนะคะ แต่ว่าบ่มีลูกจ้ะ เป็นผู้บ่าวเฒ่าโสดเนาะจ้ะเนาะ เรื่องนิสัยใจคอนี่บ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง พวกเจ้าก็ไปเรียนศึกษากันเอาเอง เพียงแต่ว่าข้อยแนะนำให้รู้จักกันซื่อๆ นะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นเพื่อนกับหมู่ข้อยอยู่ฟลอริดาเนาะจ้ะเนาะ ข้อยกับเพื่อนข้อยอยู่คนละรัฐเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าอยู่อเมริกาคือกัน อยู่คนละรัฐ ถ้าเจ้ามาเจ้าก็สิได้ไปอยู่ฟลอริดาพุ้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เรื่องนิสัยใจคอนี่ข้อยบ่รู้อีหลีเด้อ พวกเจ้าต้องไปศึกษากันเอาเอง ถ้าคบกันได้ก็คบ คบบ่ได้ก็เลิกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แค่แนะนำให้รู้จักกันซื่อๆ เด้อจ้ะเด้อ ว่าพวกเจ้าจะสานสัมพันธ์กันได้ส่ำใดนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ลาวมีหัวนอนปลายเท้าเด้อจ้ะพี่น้อง ลาวอยู่ฟลอริดาจั่งซี้นะ อยากได้ผู้สาว โอ้ย บ่แม่นผู้สาวสิ อยากได้คนอายุ 50 ปี เพราะว่าลาวอายุ 65 นะ เพื่อนก็ถามอยู่ว่า คือบ่เอาเด็กน้อยที่ว่าอายุน้อยกว่าหั้นจั่งซี้นะ ลาวว่าลาวบ่มัก ลาวมักอายุ 50 ขึ้น จะได้เป็นเพื่อนกัน เป็นหมู่กันไปประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็เขียนคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะเด้อ อันผู้ใดมาเร็วก็ได้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าคนสนใจซั่นดอก ถ้าคนบ่สนใจก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อ อันสำหรับคนที่สนใจที่มองหาสายฝอเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ฝอมาแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ฝอมาแล้ว ฝออายุ 65 จ้า มองหาอันอายุสาวไทยอายุ 50 จ้ะพี่น้อง แต่เจ้าต้องโสดนะจ๊ะพี่น้อง ห้ามมีพันธะมีผัวเด้อจ้ะพี่น้อง พวกเจ้าก็ต้องโสดคือกันเด้อจ้ะ มันสิได้ราบรื่นในหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะ การที่มีลูกติดนี่ อันนี้ข้อยบ่รู้เด้อจ้ะ ข้อยบ่ได้ถามเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิมีปัญหาอิหยังหรือเปล่า เรื่องจั่งซี้ พวกเจ้าต้องไปคุยกันเอาเองเด้อจ้ะเด้อ มันข้อยตัดสินใจแทนบ่ได้จ้ะ พวกเจ้าต้องคุยกันเอาเองเนาะจ้ะเนาะ แค่ว่าแนะนำให้รู้จักกันซื่อๆจ้ะ แล้วก็เขาก็มีหัวนอนปลายเท้าจ้ะ เขาอยู่ฟลอริดาเนาะ เจ้ามาเจ้าก็สิไปอยู่ฟลอริดาเด้อจ้ะเด้อ โชคดีหลายได้ไปอยู่ฟลอริดาเนาะ ฟลอริดามันก็คืออันเมืองไทยบ้านเฮานั่นแหละจ้ะพี่น้อง โอ้ย แบบข้อยก็สิย้ายไปหั่นแหละล่ะจ้ะพี่น้อง จักยามใดดอก ฝันก่อน ฝันลมๆแล้งๆก่อนว่าสิได้ย้ายไปฟลอริดา จักยามใดสิได้ย้าย <laughs> อันอยู่นี่ก็อยู่แต่กับความหนาวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ข้อยอยู่เมืองหนาวเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็เขียนใต้คลิปข้อยไว้เด้อจ้ะเด้อ มันต้องให้อิหยังกันหือ ให้เฟซบุ๊กบ่ หรือว่าให้ไลน์บ่ หรือว่าให้เบอร์โทร ข้อยก็บ่ฮู้ <laughs> ข้อยก็บ่ได้ถามหมู่เนาะ ข้อยก็บ่เคยแบบว่าอันเฮ็ดคลิปวิดีโอแล้วก็ให้ผ่านทางนี้เนาะ อัน หรือจั่งใดดี ให้เขียนคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะเด้อว่าให้แอดกันไปทางใดเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ข้อยก็บ่มีประสบการณ์เรื่องจั่งซี้นะ <laughs> แค่มาเป็นสะพานบอกซื่อๆนะจ๊ะว่าอันมีผู้บ่าวอายุ 65 นะจ๊ะ มองหาสาวไทยอายุ 50 ผู้ใดต่ำกว่า 50 เบิดสิทธิ์เด้อจ้ะ เบิดสิทธิ์เด้อ ถอยไปเด้อ ถอยให้คนที่เพิ่นอายุ 50 เด้อจ้ะเด้อ ไผมาก่อนได้ก่อนเด้อจ้ะ งานนี้พี่น้องจ๋า แต่ว่าก็บ่แน่เนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นอยู่กับความถูกใจของอันฝั่งผู้ชายนำเนาะจ้ะเนาะ ว่าอันเขาสนใจเฮาบ่เนาะจ้ะเนาะ มาทีหลังดังกว่าก็มีจ้ะ <laughs> มาก่อนบ่ได้ไปก็มีจ้ะ <laughs> เรื่องพวกนี้เอาแน่นอนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่คู่ไผคู่มันซั้นน่ะนะ ก็เป็นแค่ว่าอันมาเป็นสะพานอันให้พวกเจ้าฮู้จักกันซื่อๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ลูกก็ตีกันอยู่เทิงๆน่ะพี่น้องเอ้ย บ้านข่อย2 ทุ่มแล้วนี่พี่น้อง คุยกันกับหมู่โดนหลายนะจ๊ะพี่น้องจะเฮ็ดคลิปนานแล้วล่ะมันก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ ข่อยก็หาตั้งแต่ฝรั่งให้ผู้นั้นหาแต่ฝรั่งให้ผู้นี้อยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิมายามใดเนาะจ้ะเนาะฝรั่งแต่ละคนก็ได้ หาฝรั่งให้นี่ก็บ่แม่นว่าสิสมหวังซุคนเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับ บุญภาวาสนาพวกเจ้า สองคนเนาะจ้ะเนาะข่อยก็แค่ว่า แนะนำให้รู้จักซื่อๆนะจ๊ะเนาะเจ้าสิได้ไปต่อกับเพิ่นหรือบ่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นเป็นเรื่องของข่อยแล้วเด้บาดนี้ <laughs> เรื่องของข่อยก็จบแล้วคือว่าให้พวกเจ้ารู้จักกันซื่อๆนะพี่น้อง <laughs> ไก่ทอดจ้ะพี่น้องไก่ทอด ถ้าผู้ใดติดตามข่อย ก็ข่อยก็สิมีเรื่องจั่งซี้มาให้พวกเจ้าอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิมาช่วงใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ก็สิมีฝรั่งคนนั้นคนนี้มาให้ติดต่อให้อยู่หั้นล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็ ข่อยก็ปฏิเสธไป อยู่ค่ะเพราะว่า เคยมีประสบการณ์นะจากเรื่องจั่งซี้นะข้อยบางเทื่อก็บ่อยากติดต่อไผให้ไผจั่งซี้นะ เผอิญเพื่อนทักมาถามนะจ้ะว่า มีรู้จักผู้ใดบ่ที่อายุ50ปีจั่งซี้นะ เพราะว่าเพื่อนที่เลารู้จักเลาอยากได้ผู้หญิงไทยอายุ50นะ ข้อยก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปเบิ่งก่อนเผื่อ มีFC ข้อยเพิ่นสนใจจั่งซี้นะพี่น้อง พวกเจ้าต่ำกว่า50นี่ถอยเด้อจ้ะถอยถอยให้คนที่เพิ่นอายุ50 <laughs> เพิ่นอายุ50เพิ่นมาแรงเนาะจ้ะเนาะพวกเจ้า ต้องไปเฮ็ดอายุให้มันครบ50เร็วๆ <laughs> เว้าเล่นจ้ะพี่น้องจ๋าเว้าเล่นนะจ๊ะเนาะ กินแต่ยาพารานี่ล่ะปวดตาพี่น้องปวดตา เรื่องรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างพวกเจ้าต้องไปคุยกันเอาเองเด้อจ้ะเด้อข้อยบ่รู้หยังเลยเด้อจ้ะข้อยเป็นแค่สะพานให้พวกเจ้าย่างมาพ้อกันซื่อๆเด้อ <laughs> พี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าเจ้า ไปได้กันกับพ่อใหญ่นั่นเนาะเจ้าก็สิเจอข่อยอยู่แล้วจ้ะพี่น้องก็ไปฟลอริดา ทุกปีเนาะจ้ะเนาะก็ไปทุกปี นี่ข่อยก็จะไปเนี่ยวันที่ สิ้นเดือนมิถุนายนนี่จ้ะข่อยก็จะไป11มื้อเนาะจ้ะเนาะไปฟลอริดา จะไป ไปเที่ยวนี่แหละจ้ะ ไปฟลอริดา11มื้อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ออกจากฟลอริดาข่อยก็สิเลยไปลาสเวกัสประมาณ8มื้อนะจ้ะ ช่วงซัมเมอร์นะจะพาลูก ไปเยี่ยมย่าเยี่ยมปู่นะพี่น้องไปเล่นจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าเจ้ามาฟลอริดาก็สิพ้อข่อยอยู่ดอกจ้ะ ถ้าเกิดว่าข่อยมีเวลาข่อยก็สิไปหาอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าข่อยก็บ่รู้ว่าจะมีเวลาบ่เนาะ คนมีลูกน้อยหอยสังมันหาเวลายากเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาบอกข่าวดีสำหรับแม่ๆที่อายุ 50 เนาะจ้ะเนาะ เขียนคอมเมนต์บอกข้อยเด้อจ้ะเด้อว่าสิให้ติดต่อทางใดเนาะจ้ะเนาะ ข้อยจะได้เอาให้เพื่อนข้อยนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง จะไปอาบน้ำให้ลูกแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ